เป็นอีกคู่ของการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกที่แฟนบอลไม่ควรพลาด ซึ่งเป็นคู่บิ๊กแมตช์ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ เมื่อทีมอย่าง บีจี ปทุมต้องออกมาเยือนทรูแบงค็อกที่นัดตกค้างล่าสุดสะดุดพลาดท่าเปิดบ้านแพ้กับราชบุรีมาด้วยสกอร์ 1-0 เมื่อเกมสุดสัปดาห์ เจ้าบ้านอย่างทรูแบงค็อกจะกลับมาชนะในบ้านตัวเองได้หรือเปล่า ต้องติดตามกันครับ สนุกกันแน่ สวัสดีครับผมอยู่กับผมและทีมงาน Duballclub สำหรับ part นี้เราจะมาวิเคราะห์บอลในศึกไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกประจำวันที่ 23 เดือนตุลาคมปี 2565 ก็จะเป็นศึกการแข่งขันระหว่างคู่แบงค็อกยูไนเต็ดเจอกับทางด้าน บีจี ปทุมยูไนเต็ดสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลา 19 นาฬิกาตรง ส่วนสนามที่ใช้การแข่งขันก็คือสนามทูสเตเดียมอันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูทางด้านสถิติการพบกันของทั้ง 2 ทีมกันก่อนนะครับทางด้านแบงค็อกยูไนเต็ดชนะไป 2 นัด ส่วนทางด้านบีจีปทุมก็ชนะไป 2 นัด แล้วก็เสมอกันอยู่ที่ 2 นัด ทางด้านเจ้าถิ่นอย่างแบงค็อกยูไนเต็ดตอนนี้ทีมอยู่อันดับที่ 3 ผลงาน5นัดที่ผ่านมาก็ชนะไป 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ส่วนเกมล่าสุดก็เพิ่งแพ้กับราชบุรี FC ไปด้วยสกอร์ 1-0 ในเกมนี้กุนซืออย่างออเรลิโอวิทมาก็ไม่มีปัญหาตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาแต่อย่างใดผู้เล่นตัวหลักฟิตพร้อมลงสนามกันทั้งหมด คาดว่าทางวิทมาเตรียมจัดทัพมาในระบบ 4-2-3-1 โดยตำแหน่งผู้รักษาประตูก็จะเป็นไมเคิลฟานเคสกาและเกมรับ 4 คนก็จะเป็นติสตองโดกับสุพันธ์ทองสงแล้วก็เอแวนตอนและพีรพัฒน์โนชยาส่วนมิดฟิลด์ตัวรับก็จะเป็นทิติพันธ์พวงจันทร์กับทศวรรษลิ่มวันเสถียรส่วน3มิดฟิลด์ก็จะเป็นมามุดดาฮัดดากับเฮเบตี้เฟนาเดสและก็ชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์และตำแหน่งหน้าเป้าก็จะเป็นวานแดหลุยลงทำหน้าที่ ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่าง บีจี ปทุมยูไนเต็ดตอนนี้ทีมอยู่อันดับที่ 6 ผลงาน5นัดที่ผ่านมาก็ชนะไป 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ส่วนเกมล่าสุดก็เพิ่งเอาชนะขอนแก่นยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ 2-0 ในเกมนี้กุนซืออย่างมาโกโตะเทกุระโมริก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานอภิสิทธิ์โสรตาที่ติดโทษแบนและในขณะที่ดิโอโก้ยังคงไร้ชื่อในเกมนี้ส่วนผู้เล่นรายอื่นก็พร้อมลงสนามกันทั้งหมด คาดว่าทางด้านเทกุระโมริเตรียมจัดทัพมาในระบบ 4-2-3-1 โดยตำแหน่งผู้รักษาประตูก็จะเป็นกิติพงษ์ภูแนวเชือกและเกมรับ 4 คนก็จะเป็นนาคินวิเศษชาติกับจักรพันธ์ไพสุวรรณแล้วก็คาซิโอไซและสหรัฐปองสุวรรณส่วนทางด้านมิดฟิลด์ตัวรับก็จะเป็นสารัตอยู่เย็นกับพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกูลและ3มิดฟิลด์ก็จะเป็นปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์กับธีรศิลป์แดงดาและลีดอร์โคเฮนส่วนตำแหน่งหน้าเป้าก็จะเป็นเปาโลคอนราโด สำหรับทัศนคติในเกมนี้ทางด้านแบงค็อกยูไนเต็ดผลงานในช่วงหลังก็ทำได้ดีด้วยการแพ้เพียงแค่นัดเดียวจาก 8 นัดหลังสุดในฤดูกาลนี้ชนะไปมากถึง 5 นัดส่วนทางด้าน บีจี ปทุมยูไนเต็ดผลงานในช่วงหลังก็ทำได้ดีชนะมา 2 นัดติดแล้ว แถมยังเก็บ clean sheet ได้อีกหนึ่งนัด อย่างไรก็ตามเมื่อเทียบศักยภาพทีมโดยรวมตัวนักเตะแล้วก็ฟอร์มการเล่นแล้ว ต้องบอกว่าค่อนข้างสูสีกัน นักเตะก็ถือว่าอยู่ในระดับแนวหน้ากันทั้งนั้น งานนี้หากใครประมาทแม้นาทีเดียว อาจจะถึงกับเป็นฝ่ายแพ้ก็เป็นไปได้ ดูแล้วทั้งคู่น่าจะสู้กันแบบดุเดือดแลกกันรุกแลกกันรับ แต่ท้ายที่สุดดูแล้วคาดว่าน่าจะจบลงเอยด้วยการเสมอกัน แบ่งแต้มกันไปแบบสุดมันแน่นอนสำหรับผลสกอร์ที่คาดไว้เป็นทางแบงค็อกยูไนเต็ดเสมอกับทางด้าน บีจี ปทุมไปด้วยสกอร์ 1-1 ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์บอลในศึกไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกก็จะเป็นศึกการแข่งขันระหว่างคู่แบงค็อกยูไนเต็ดเจอกับทางด้าน บีจี ปทุมยูไนเต็ดสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลา 19 นาฬิกาตรง ถ้าหากผิดพลาดประการใดยังไงก็ขอไปทุกท่านไว้มาณที่นี้ด้วย ถ้าหากฟังแล้วชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงาน Duballclub ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่สำหรับ part ต่อไปว่าจะเป็นบทวิเคราะห์บอลเกี่ยวกับคู่ไหนสำหรับ part นี้กับผมและทีมงาน Duballclub ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม